ช่วงมีส่วนร่วมกับหลักประกันสุขภาพ สนับสนุนโดย สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของบอกเล่า เก้าหกห้า ค่ำคืนนี้นะคะ ช่วงมีส่วนร่วมกับหลักประกันสุขภาพค่ะ ซึ่งแจ้งท่านผู้ฟังว่าเราจะสนทนากับอาจารย์กรรณิกาปัญญาอมรวัฒน์พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ และอาจารย์ยังเป็นกรรมการควบคุมคุณภาพและมาตรฐานบริการสาธารณสุขของ สปสช.ด้วยนะคะ บทบาทของพยาบาลกับการให้บริการประชาชนที่จะลดข้อขัดแย้ง ลดการร้องเรียนได้อย่างไร จะได้คุยกับอาจารย์ค่ะ แต่ว่าถ้าท่านผู้ฟังมีคำถามที่อยากจะถามเข้ามานะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปถามได้ในช่อง YouTube Thinking Radio ค่ะ หรือว่าทาง เอส เอ็ม เอส หมายเลข สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าหกห้า ทาง ไลน์ แอดก็ at Thinking Radio ยังสามารถที่จะส่งข้อความต่างๆเข้ามาได้เลยนะคะ กับช่วงของบอกเล่า เก้าหกห้า ค่ะ บทบาทของพยาบาลกับการให้บริการประชาชน ในช่วงนี้อาจารย์กรรณิกามาแล้วใช่ไหมคะ อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณอมรกับคุณกนกวรรณ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ได้คุยกับอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ดีใจด้วยเห็นบอกว่าอาจารย์ได้รับรางวัลศรีสังวาลประจำปี
ใช่ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สาขาการพยาบาลในชุมชน ก่อนที่จะไปดูบทบาทของพยาบาลอาจารย์คุยอาจารย์คุยถึงรางวัลนี้ได้ไหมคะว่าเป็นยังไงบ้างอะค่ะ
อ๋อรางวัลนี้ก็เป็นรางวัลที่เอ่อสภาการพยาบาลกับกองการพยาบาลสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ค่ะ
ร่วมกันในการขอพระราชทานพระนามเพื่อจะเป็นรางวัลให้กับพยาบาลที่ปฏิบัติงานอยู่ในทั่วประเทศโดยรางวัลจะมีสามระดับคือระดับนโยบายระดับผู้บริหารและก็ระดับผู้ปฏิบัติค่ะ
ค่ะ
ที่กรรณิกาได้ระดับผู้ปฏิบัติในสาขาชุมชนค่ะ
อืมก็นั่นก็คือทำงานในชุมชน
ค่ะก็ปฏิบัติงานอยู่ในโรงพยาบาลอำเภอ
ค่ะ
เนาะหรือโรงพยาบาลชุมชนก็เป็นด้านการพยาบาลในชุมชนค่ะ
เราทำอะไรบ้างคะอาจารย์คะในฐานะพยาบาลที่ที่ให้บริการประชาชนในชุมชนนะคะ
โอ้งานพยาบาลในชุมชนเนี่ยมัน
ค่ะ
มีสองสอง part part หนึ่งคือการทำงานในโรงพยาบาลก็เป็นการให้บริการซึ่งโรงพยาบาลชุมชนเนี่ยถือเป็นโรงพยาบาลระดับทุติยภูมิก็จะมีการให้การรักษาพยาบาลการรักษาผู้ป่วยนอกผู้ป่วยในมีการผ่าตัดมีห้องคลอดคล้ายๆโรงพยาบาลขนาดใหญ่เพียงแต่มีจำนวนเตียงที่ย่อมกว่ามีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีหลากหลายสาขาเข้าโรงพยาบาลขนาดใหญ่ แต่เราก็ยังต้องให้บริการประชาชน ซึ่งบริการพยาบาลก็ก็ต้องทำใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกแผนก กับอีก part หนึ่งก็คือทำในพื้นที่หรือชุมชน ซึ่งอันนี้เราก็จะทำงานร่วมกับน้องในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ทำงานร่วมกับองค์กรปกครองท้องถิ่น ทำงานร่วมกับอสม
ค่ะ
ในการที่จะไปทำไงให้แก้ปัญหาเรื่องสุขภาพในพื้นที่ หรือทำให้ประชาชนในพื้นที่เนี่ยมีการป้องกันตัวเอง มีการส่งเสริมสุขภาพตัวเอง เพื่อไม่ให้ป่วยในโรคที่ไม่มีความจำเป็นต้องป่วย หรือลดความรุนแรงบางโรค อย่างเช่น กรณีเรื่องอุบัติเหตุอย่างเงี้ย เราจะทำยังไงที่จะลดความรุนแรงอุบัติเหตุของผู้ป่วยลงได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณนั้น
ค่ะ
ดิฉันก็เห็นพยาบาลบางท่านก็อยู่ประจำรพสตนะสมัยก่อนก็เรียกว่าสถานีอนามัยโอ้ทำทุกอย่างเลยค่ะคุณกนกวรรณทั้ง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ฉีดยาวินิจฉัยโรคแบบเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมคะอาจารย์กนิกา
ก็ถ้าพยาบาลที่อยู่ในสถานีอนามัยหรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเนี่ย ด้วยตรงนั้นไม่มีแพทย์ เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งพยาบาลตรงนั้นก็จะต้องทำหน้าที่แทนผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมหรือแพทย์
ค่ะ
ทำหน้าที่ในการตรวจรักษา แล้วก็อย่าทำหน้าที่แทนเภสัชคือจ่ายยา
ค่ะ
แล้วก็ทำหน้าที่พยาบาลเราเองด้วย
ค่ะ
คือการแนะนำเรื่องยาหรือการฉีดยา หรือการให้ความรู้เรื่องโรคกับผู้ป่วย หรือการป้องกันโรค แล้วก็หลายๆครั้งพยาบาลก็จะต้องทำหน้าที่เรื่องของกายภาพบำบัดด้วย คือกรณีที่มีคนไข้ติดบ้านติดเตียง น้องพยาบาลก็จะต้องไปดูแลคนไข้ที่ที่บ้านด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มันรพสตงานจะหนักมาก
งานหนักมาก
อืม
ตรงนี้ได้ค่ะ
ทีนี้สงสงสัยอะค่ะว่าเวลาที่พยาบาลที่ที่ท่านทำงานบริการชุมชนซึ่งงานหนักจริงๆนะคะคุณผู้ฟัง คือ
ค่ะ
พยาบาลเอาพลังมาจากไหนคะอาจารย์คือเห็นแล้วรู้สึกแบบโอ้โหถ้าเป็นเราเนี่ยเราคงแบบท้อเหมือนกันเนาะงานหนักจริงๆค่ะ
ก็คงเป็นสิ่งที่เราถูกปลูกฝังมามั้ง
อ่า
ที่ว่างั้นนะคะ
ค่ะ
เราเข้า เวลาที่ไปเรียนก็จะถูกปลูกฝังเรื่องหน้าที่และความรับผิดชอบ
อืม
เนาะเพราะว่าเราตั้งใจที่จะประกอบอาชีพนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
งั้นนะเราก็จะเห็นว่าบทบาทหน้าที่ของเราคืออะไร
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พอถึงหน้างานหน้าเสือตรงนั้นเนี่ย ไม่มีใคร ที่จะช่วยประชาชนได้
ค่ะ
เราก็ต้องทำ เต็มตามศักยภาพที่มีนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ก็ก็คือเห็นความทุ่มเทเนาะแต่ว่าหลายๆ ครั้งพยาบาลเองเนื่องจากว่ามีภาระงานค่อนข้างที่จะมาก ไหนจะ เป็นถ้าอยู่รพสตเนี่ยเหมือนกับตัวแทนทุกสาขาวิชาชีพทางด้านสาธารณสุขเลยที่อยู่ตรงนั้น
ค่ะ
อาจจะมีเรื่องร้องเรียนเข้ามาบ้างอะไรบ้างค่ะอาจารย์ อาจารย์อยากจะให้ข้อคิดตรงนี้ยังไงบ้างไหมคะ
ก็ ค่ะคงไม่ใช่เฉพาะในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรอกค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลชุมชนหรือโรงพยาบาลทั่วไปหรือโรงพยาบาลศูนย์ เนาะพี่มองว่าวันนี้ ประเด็นในการเข้ารับบริการสุขภาพมันก็มีสองประเด็นนอกจาก ภาระงานที่เยอะความเหนื่อยล้าของบุคลากรในการทำงานแต่ขณะเดียวกันประชาชนเนี่ยด้วยการเข้าถึงบริการที่ที่ไม่ได้ยากเหมือนสมัยก่อนนะเนาะ
ค่ะ
ไม่ต้องมารับด้วยด้วยเรามีสิทธิ์หลักประกันสุขภาพก็ทำให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ประชาชน เข้าไปรับบริการในจำนวนเยอะขึ้น ขณะเดียวกันที่ว่าต้นทุนทางสังคมเดี๋ยวนี้มันก็เปลี่ยนเรื่องความเชื่อมั่น ต่อระบบบริการสุขภาพ ความคาดหวังต่อระบบบริการสุขภาพที่ที่มีมากขึ้น นะคะก็อาจจะทำให้หลายๆครั้งผสมผสานกันระหว่าง เอ่อด้วยความคาดหวังว่าควรจะทำไอ้นั้นได้ควรจะทำอันนี้ได้หรือควรจะได้รับการตรวจอันนั้นหรือควรจะได้รับการตรวจอันนี้
ค่ะ
แล้วพอพอไม่ได้รับแล้วก็ไม่ได้รับการอธิบายที่มากพอว่าเหตุใดก็ถึงไม่ได้เนี่ย
ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นความขัดแย้งพี่มองว่ามันก็คงเป็นสองส่วนทั้งส่วนผู้รับบริการและผู้ให้บริการ
ค่ะ
ผู้ให้บริการพอให้บริการที่มีพนักงานเยอะ ก็ จะมีเวลาในการพูดคุยกับคนไข้น้อยลง
ค่ะ
หรือให้เวลาในการที่จะตอบผู้รับบริการน้อยลง
อืม
อันนี้ก็จะทำให้เกิดความไม่เข้าใจกัน
ค่ะหรืออย่างบางทีทุกวันนี้เนี่ยญาติก็อ่านข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเยอะนะคะอาจารย์
ใช่ค่ะคือแหล่งข้อมูล
<laughs> เออ
แหล่งข้อมูลมันมีเยอะมากอย่างเงี้ย
คือเยอะแล้วแล้วบางทีก็จะแบบทำไมไม่ทำอย่างนั้นล่ะทำไมไม่ทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
แล้วก็ ค่ะแต่ว่าข้อมูลที่ได้บางครั้งมันก็เป็นทั้ง
อ่า ทั้งถูกทั้งผิดอ่ะ
ข้อมูลที่ถูกและบางครั้งก็เป็นข้อมูลที่ไม่ไม่ใช่ข้อมูลจริงอะค่ะ
อ่าฮะ
อันนี้มันก็อาจจะต้องมีการกลั่นกรองเนาะ
ใช่แล้วก็อาจจะยิ่งมาเพิ่มภาระงานให้กับบุคลากรทางการแพทย์ด้วยเนาะ
แต่ก็ก็เข้าใจ
เป็นแบบนั้นไหมคะ
ก็ก็จริงๆก็เป็นหน้าที่จริงๆแล้วก็เป็นหน้าที่นะคะในการให้บริการที่เราจะต้องอธิบายจนกว่า
ค่ะ อ่าฮะ
เขาจะเข้าใจพี่มองว่าพยาบาลเราอ่ะ
อ่า
ก็ต้องทำหน้าที่เป็นเสมือน ตัวแทนของคนไข้และญาติ
อ่า
ค่ะ
ในการที่จะเอาปัญหาหรือความต้องการของคนไข้หรือญาติเนี่ยค่ะมาคุยกับทีมสุขภาพ
อืม
ว่าเอ้ยคนไข้ต้องการอะไรคนไข้มีปัญหาอะไรเราตรวจเจออะไร
ค่ะ
ทีมสุขภาพควรจะดูแลอะไรหรือใครควรจะเป็นคนให้ข้อมูลอะไรกับคนไข้บ้าง
นะคะ
ที่บอกว่าถ้าเราเรามีเวลาตรงเนี้ยมันก็คงจะทำให้เรื่องข้อขัดแย้งมันลดลง
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งอีกอันหนึ่งก็คงน่าจะเป็นเรื่อง วิธีการสื่อสารที่มองว่าวิธีการพูด
ค่ะ
หรือวิธีการเจรจาสีหน้าท่าทางอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
บางทีมันก็ทำให้เกิดรู้สึกด้วยความรีบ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 บางทีก็อาจจะทำให้หน้างอเกินไปพูด
อืม
สั้นไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
<laughs>
นะก็อาจจะทำให้เกิดรู้สึกมีอารมณ์ต่อกันยิ่งว่าเวลาถ้าเราคุยกันโดยใช้ใช้ข้อมูลมากกว่าใช้อารมณ์อะ
ค่ะ
อืม
เรื่องพวกนี้มันก็จะน้อยลง
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้อาจารย์ก็อีกตำแหน่งหนึ่งคือเป็นกรรมการควบคุมคุณภาพและมาตรฐานของสปสช มีการกำหนดหลักเกณฑ์มีสิ่งที่ต้องปฏิบัติกับหน่วยบริการที่จะต้องเชื่อมต่อระหว่างผู้ให้บริการกับผู้รับบริการทั้งเป็นตัวแทนคนไข้ต้องอะไรต่างๆแบบนี้ค่ะอาจารย์วางเกณฑ์ไว้ยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ ค่ะก็พี่เข้ามาในนามตัวแทนผู้ประกอบวิชาชีพการพยาบาลและการผดุงครรภ์น่ะนะคะซึ่งเป็นตัวแทนของพยาบาลทั้งประเทศเหมือนกันพี่มองว่าเรื่องเรื่องบทบาทของพยาบาลเนี่ยกับการทำให้ประชาชนเนี่ยเอ่อเข้าถึงสิทธิ์ของเขาสิ่งแรกเลยที่วางไว้คิดว่าทุกหน่วยบริการต้องทำให้ผู้ปฏิบัติงานเนี่ยรู้ถึงสิทธิ์ของประชาชน
ค่ะ
ค่ะ
ว่าประชาชนมีสิทธิ์อะไรบ้างตามกฎหมายที่กำหนดหลายๆครั้งที่มันเกิดปัญหาเพราะว่าเอ่ออย่างเช่นเรียกเก็บเงินนอกเวลาอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
ทั้งที่จริงคนไข้มีสิทธิ์ที่จะไปแต่ไม่ถามว่าเจ้าหน้าที่มีเจตนาหรือไม่บางครั้งไม่ได้มีเจตนานะคะแต่ว่าเขาไม่ทราบว่าเออกรณีอย่างเช่นอ่าฉีดวัคซีนมาบ้านเนี่ยฉีดที่ไหนก็ได้แต่เจ้าหน้าที่เราอาจจะไม่ทราบก็อาจจะมีการเรียกเก็บเงินคนไข้ส่วนหนึ่งพี่มองว่าต้องทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยรู้เรื่องสิทธิ์และกระบวนการการใช้สิทธิ์ของคนไข้
ค่ะ
นั่นถึงจะทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยให้บริการผู้ป่วยตามสิทธิ์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ทั้งสองฝ่ายนะคะคนประชาชนเองก็ต้องรู้สิทธิ์และหน้าที่เจ้าหน้าที่เองก็ต้องรู้สิทธิ์และหน้าที่ของตัวเองอันนี้คิดว่าเอ่อการทำให้หน่วยบริการมีมาตรฐานหน่วยบริการเองต้องทราบในเรื่องของเอ่อสิทธิประโยชน์ของประชาชนและข้อจำกัดว่ามีอะไรได้อะไรไม่ได้อย่าคำนึงแต่เรื่องของเอ่อว่าโรงพยาบาลจะต้องมีอะไรได้อย่างไรแค่นั้น
ค่ะ
ค่ะมีคำถามส่งมาค่ะอาจารย์บอกว่าตอนนี้พนักงานของพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาลรัฐบาลนี่บอกว่าเยอะมากไหนจะขึ้นกะเวรกะเช้ากะดึกต้องทำตัวชี้วัดต้องอะไรเยอะแยะมากมาย <laughs> อาจารย์ให้กำลังใจน้องๆหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ก็จริงถามว่าวันนี้ พยายามที่จะพูดคุยกับผู้บริหารแล้วก็นักวิชาการหลายๆคนนะคะว่าเราอยากเห็นน้องเราอยู่กับผู้ป่วยมากกว่าอยู่กับ paper
อืม
ทำไงทำให้ไอ้ตัว
ค่ะ
paper เนี่ยมันลดลงทั้งที่จริงๆวันนี้เรามีไอทีนะคะมีเรื่องไอทีเข้ามาช่วยมันน่าจะลด paper แต่กลายเป็นว่าวันนี้ paper มันเยอะพอ paper เยอะโดยเฉพาะเรื่องของตัวชี้วัดของกระทรวงก็กระทรวงเพิ่งออกมาแปด policy อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
โอ้
อืม
ก็ ก็อาจจะต้องมาคุยกันว่าจะทำไงให้จะลดภาระพวกนี้ เนาะก็เข้าใจน้องนะคะแล้วก็
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องฝากขอบคุณไปถึงท่านรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขนะคะรอบที่แล้วเมื่อเกิดเหตุโควิดเนี่ยทำให้ท่านเห็นว่า เอ่อพยาบาลเป็นสายงานหนึ่งที่มีความจำเป็นต้องมีบุคลากรและท่านบรรจุอันนี้ช่วยได้เยอะมากเลย ที่จะทำให้น้องอยู่ในระบบ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยส่วนหนึ่งพยาบาลขาดแคลนเนื่องจากเราไม่ได้รับการบรรจุเป็นข้าราชการ ดังนั้นน้องไม่มีความมั่นคงพอทำงานไปสักพักน้องก็ลาออกและไอ้คนที่อยู่ที่เป็นข้าราชการก็จะควงเวรวันนี้พี่ยังมีน้องๆที่ขึ้นเวรสามสิบหก เวรต่อต่อเดือนสามสิบเจ็ดเวรต่อเดือน
โอ
เดือนหนึ่งค้นทำงานแค่ยี่สิบสองวันเนาะ
ค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะ
เพียบเลย
ไม่ต้องพูดถึงว่า
แทบจะไม่ได้นอนเลย
โอทีแล้วก็วันนี้ถามว่าพยาบาลเรามีสิทธิ์ปฏิเสธที่จะไม่ขึ้น โอ ทีไหม
อืม
ไม่มีสิทธิ์หรอคะเพราะไม่มีคนขึ้น
ค่ะ
อ๋อแล้วก็การขึ้นเวรไม่เป็นเวลาเวลาแบบนี้ค่ะคุณกนกวรรณโยงไปถึงเรื่องการนอนด้วยนะเขาบอกว่าพยาบาลนี่แหละเป็น
ค่ะ อา เป็นอาชีพที่นอนน้อยอะ <chuckles>
เป็นอาชีพที่ มีปัญหาเรื่องการนอนเป็นแบบนั้นไหมคะอาจารย์กนิกา
ใช่ไหมคะ
อืมก็มันก็จะพอพอไซเคิลของชีวิตคนเราเนาะ
ค่ะ
มันมันมันไม่ได้เป็นปกติวิสัยอะ
อะฮะ
มันก็ทำให้น้องพี่ว่าวันนี้ปัญหาเรื่องการนอนไม่หนักเท่าเรื่องการเจ็บป่วยนะ ทุกวันนี้พี่เจอน้องๆพยาบาลเนี่ยป่วยด้วยมะเร็งเยอะ
อ๋อค่ะ
อา
ขึ้น
อา เพราะอะไรคะเคยมีการมาตั้งข้อสังเกตกันไหมคะ
เพราะว่า เพราะว่า หนึ่งเขาต้องต้องอยู่กับความเครียดจากงาน
ค่ะ
ความเครียดเป็นตัวตัวกระตุ้นที่ทำให้เกิด เอ่อเซลล์มะเร็งโตขึ้นอันที่สองก็คือวิถีชีวิตที่เขาไม่ได้เป็นไซเคิลเหมือนคนทั่วไป
อืม ค่ะ
เวลานอนก็ไม่ได้นอน <laughs> เนาะ
ค่ะ
อืม
เวลาทานข้าวบางทีก็ไม่ได้ทานนะคนไข้มาแล้วกำลังทานข้าวก็ต้องหยุดนานสำหรับน้องที่อยู่แผนกฉุกเฉินอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
อันเนี้ยก็เราเจอว่าเยอะขึ้นแต่ว่าไม่ไม่ได้ทำเป็นเป็นวิจัยนะคะแต่จากการที่เจอเออ
ค่ะ
เราเรามีกระบวนมีเอ่อกลุ่มไลน์กันอยู่อะค่ะก็จะแจ้งมาว่าตอนนี้น้องคนนี้ป่วยด้วยมะเร็งเสียชีวิตอย่างเงี้ยค่ะก็จะเห็นว่าอืม
ค่ะ
พยาบาลเราเจ็บป่วยด้วยมะเร็งเยอะขึ้น
ค่ะ อ๋อมี
ก็อยากเห็นผู้บริหารแหละทำไงให้พยาบาลพอน้องพี่จะได้พักมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็
ก็ส่งกำลังใจไปให้กับพยาบาลวิชาชีพทุกท่านเลยนะคะ
ม
ค่ะ
ี
ก็คิดว่าก็คงเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งในแรงบันดาลใจ
ค่ะ
ให้น้องที่ทำงานว่าวันนี้เนี่ยเราทำงานมีคนเห็น
ค่ะ
คือความดีที่เราทำอย่างน้อยคุณอมรกับคุณกนกวรรณเนาะ
อันนี้แหละค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็ช่วย
สองคนนี้ก็เห็นเห็นกันเต็มที่เลยค่ะ
ช่วยว่าพยาบาล
ค่ะ
เราทำงานหนักมาก
ทำงานเยอะจริงๆ
ใช่
แม้ว่าจะมีบางคนที่เขาไม่เห็นแต่เชื่อเถอะค่ะว่าสิ่งที่เราทำดีมาผลที่ตามมาอย่างวันนี้พี่ก็ได้รับเอ่อสิ่งที่เป็นรางวัลสูงสุดแห่งชีวิตนะของความเป็นพยาบาลก็คือได้รางวัลรางวัลศรีสังวาลพี่ก็ถือว่าเป็นเป็นรางวัลสูงสุดในชีวิตที่ทุ่มเทกับการทำงานของพยาบาลมาโดยตลอดแล้วก็การพัฒนาวิชาชีพผ่านเอ่อการเป็นกรรมการสภานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เอ๊ะอย่างมีมีท่านนี้บอกว่า นโยบายเกี่ยวกับของสปสชเนี่ยบางทีเจ้าหน้าที่ก็ตามไม่ทันค่ะอาจารย์กนิกาเพราะว่าบางครั้งผู้บริหารก็ให้นโยบายผ่านทางสื่อและภาระงานของพยาบาลก็อยู่กับเอกสารอยู่กับคนไข้ต้องขึ้นเวรตามไม่ทันค่ะอาจารย์แต่เวลาคนที่ไปใช้บริการนะคะคุณกนกวรรณท่านผู้ฟังก็คือเฮ้ยนี่เขาประกาศแบบนี้
ค่ะ อืม
ไปนู่นนี่นั่นได้อย่างนั้นนะคะอาจารย์กนิกาเขาก็บอกว่าเขาก็ยอมรับว่าตามไม่ทันค่ะ
อันนี้ก็เห็นด้วยกับน้องเนาะแล้วก็พยายามที่จะสื่อไปทางผู้บริหารของสปสช.หลายครั้งว่าทำอย่างไรที่จะให้คนหน้างานได้รับรู้เพราะเวลาชี้แจงเรื่องสิทธิประโยชน์หรือกองทุนเนี่ยคนที่เข้าฟังเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวแทนของหน่วยบริการซึ่งตัวแทนของหน่วยบริการก็คือคนที่ทำงานประกันแล้วก็บางทีน้องๆที่ทำงานประกันมารับไปก็อาจจะได้เก็บได้ไม่หมดหรือเก็บไปแล้วก็อาจจะกลับไปสื่อที่พื้นที่หรือเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ไม่ครบถ้วน
ค่ะ
ค่ะ
เอ่อที่ผ่านมาก็มีการทำกลุ่ม ไลน์ Provider ร่วมกับสปสช.หรือกับงานประชาสัมพันธ์นะคะแต่ว่าอาจจะยังไม่
ค่ะ
cover น้องๆทุกส่วนอันที่สองก็พยายามที่จะใช้เป็นตัวเองเป็น messenger ให้กรณีมีประเด็นอะไรก็จะไลน์เข้าไปในกลุ่มหัวหน้าพยาบาลซึ่งตอนนี้พี่มีกลุ่มหัวหน้าพยาบาลสี่ภาคอยู่เ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
พื่อสะท้อนต่อไปถึงน้องๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็รอบที่ผ่านมาก็มีการทำงานร่วมกับสปสช.ในเรื่องการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นเฉพาะพยาบาลทำมาสองครั้งแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าด้วยติดสถานการณ์โควิดปีนี้ก็เลยยังไม่ได้ทำต่อซึ่งตรงนั้นก็ช่วยให้น้องๆได้ได้ได้เข้าถึงข้อมูลมากขึ้นแต่ก็อยากเห็นการ
ค่ะ
พี อาร์ ของสปสช.ถึงผู้ปฏิบัติมากขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
แล้วบทบาทของพยาบาลค่ะอาจารย์กนิกาจะช่วยให้ประชาชนลดข้อร้องเรียนลดการขัดแย้งระหว่างวิชาชีพกับผู้มารับบริการได้ยังไงบ้างอะคะอยากให้อาจารย์ย้ำช่วงท้ายของรายการเราด้วยค่ะ
ก็คงต้องบอกว่าให้บริการแบบหน้าไม่งอ
อืม
ไม่ต้องให้คนไข้รอ
รอไม่นาน <laughs> ค่ะ
ไม่ต้องให้คนไข้รอด้วยนะ
ค่ะ
คือคือหลายๆครั้งเราไม่ต้องให้คนไข้รอว่าจะเอานั่นจะนี่แต่ว่าพยาบาลเราเอง
ค่ะ
พี่ต้องบอกว่าพยาบาลเองทุกคนควรจะต้องมีความไวต่อการ ประเมิน ปัญหาของคนไข้แล้วรีบตอบสนองให้มันทัน
อือหือ
ถ้าเราประเมินเห็นว่าคนไข้กำลังเกิดวิกฤตคนไข้กำลังกระสับกระส่ายคนไข้กำลังรู้สึกเอ่อ เอะอะโวยวายแล้วเราเข้าไป approach อันเนี้ยมันก็จะทำให้เราลดข้อข้อโต้แย้งแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเองเป็นคู่ขัดแย้งกับ ผู้รับบริการก็ไม่ควรจะเอาตัวเองเข้าไปทำตรงนั้นควรจะไปหาคนอื่นมาช่วยเจรจาหรือมาพูดพี่เชื่อว่าไอ้ปัญหาที่เป็นข้อร้องเรียนหรือปัญหาที่ออกโซเชียลมีเดียหรือปัญหาที่มีการฟ้องร้องทางคดี เมื่อเทียบกับคำชื่นชม พี่พบว่าเวลาที่พี่ไปเยี่ยมโรงพยาบาลแต่ละแห่งที่ทำเรื่องศูนย์หลักประกันสุขภาพในหน่วยบริการเนี่ย
ค่ะ
คำชมเยอะกว่านะคะ
ค่ะอ่า
แต่ว่าอาจจะ เวลาคุยเรื่องดีๆไม่ค่อยคุยกันเนาะ
ไม่ค่อยเสียงดังใช่ไหม
<chuckles>
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็ให้กำลังใจ
ค่ะ
ให้กำลังใจนะ
น้องๆนะค่ะว่า
ใช่ใช
ประชาช่นอาจจะไม่ได้ชมเราแต่ว่าหลายๆครั้งเนี่ยคำชมมันก็มาผ่านมาทางอื่นนะ นี่บอกว่าพยาบาลพี่ก็จะยิ่งช่วงโควิดเนี่ยจะเห็นชัดอะค่ะพยาบาลพี่อ้วนขึ้นเลยค่ะเพราะชาวบ้านเนี่ย มี
ค่ะ
เอาของมาฝาก
อาหารไปให้ถึงโรงพยาบาลจัด
อืม
ให้พยาบาลด้วยความที่เขาเห็นว่าเราทำงานหนักทำงานเหนื่อย
ค่ะ อ่า
เขาก็ดูแลเรานั่นคือคำชมที่มากกว่าเสียงสะท้อนเนาะที่ว่านั่นคือ
ค่ะ ค่ะ
การที่ประชาชนชื่นชมเราอย่างเป็นรูปธรรม
ค่ะ
งั้นไอ้คำติเนี่ยก็อยากให้น้องๆมองว่า ไม่ใช่เขาไม่พอใจแต่นั่นคือเขาอยากเห็นเรามีการเปลี่ยนแปลงมีการพัฒนาควรเอาสิ่งติหรือข้อร้องเรียนนะคะมาลองทวนดูว่าเฮ้ยเราหลุดตรงไหน
อืม
เรามีจุดบกพร่องตรงไหนเราจะแก้ไขยังไงไม่ให้มันเกิดอีกนะคะ
ค่ะ
ค่ะคุณรวิพันธ์ทักทายมาค่ะบอกว่า สวัสดีค่ะพยาบาลอนามัยชุม น่าจะเป็นชุมชนมั้งคะศูนย์บริการสาธารณสุขสำนักอนามัยกทมค่ะแล้วก็
โอเคค่ะ
กทมก็คงจะปฏิบัติหน้าที่เหมือนกับพยาบาลทั่วๆไปเหมือนกันเนาะ
ก็ คล้ายๆกันค่ะคล้ายๆกัน
ค่ะคืนนี้เราสองคนก็ให้กำลังใจพยาบาลให้กำลังใจหลายๆท่านที่ทำงานหนักเหมือนกับผู้ปิดทองหลังพระขอให้มีกำลังใจต่อไปแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์กนิกาปัญญามรวัฒน์มากเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณอมรกับคุณกนกวรรณค่ะ
ค่ะขอบคุณและสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ดีใจที่ได้คุยกันอีกค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะโอกาสหน้าเจอกันนะคะ
เช่นกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอแสดงความยินดีกับรางวัลศรีสังวาลค่ะสาขาการพยาบาลในชุมชนรางวัลนี้ถือว่าเป็นรางวัลสูงสุดของผู้ที่อยู่ในวิชาชีพการพยาบาลทีเดียวค่ะแล้วก็ ฝากท่านผู้ฟังด้วยในฐานะที่เป็นผู้ไปใช้บริการก็เอาใจเขามาใส่ใจเรานิดนึงแล้วกันนะคะพึ่งพาอาศัยกันลดการรอคอยลดหน้างอลดการร้องเรียนต่างๆจะได้คุณภาพชีวิตที่ดีร่วมกันค่ะแล้วก็คืนนี้หมดเวลาแล้วนะคะในช่วงของรายการบอกเล่าเก้าหกห้าคุณกนกวรรณและดิฉันอมรขออนุญาตลาคุณผู้ฟังสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บอกเล่า เก้าหกห้า โดยอมรบรรจง และกนกวรรณ กนกวนาวงศ์ร่วมด้วยนิติพงษ์ห่อนาค